สวัสดีค่ะ วันนี้มณีกาญจน์จะพามาทำไก่ใต้น้ำนะคะ เดี๋ยวเครื่องปรุงอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ วันนี้ก็ทำอาหารแบบบ้านๆที่แบบ อร่อย เป็นอาหารที่แบบใครๆก็ทำได้เนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะมณีกาญจน์ก็มีไก่ที่มณีกาญจน์สับไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะมา เครื่องแกงค่ะ ใส่เครื่องแกงไปเลยเนาะแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงไปด้วยเลย ก็จะมี รสดีนะคะมณีกาญจน์ก็ใส่ไปสัก1ช้อนชาเนาะ แล้วก็จะมี ผงนัวที่ขาดไม่ได้คือผงนัวเนาะ ใส่ไปสัก ช้อนครึ่ง เดี๋ยวเราก็จะมีน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าที่สุกแล้วเป็นขวดนะคะมณีกาญจน์ก็จะใส่ไปประมาณ ครึ่งทัพพีเนาะ แล้วก็จะมีเกลือ เกลือเราก็ใส่ไม่เยอะค่ะ เพราะว่า เราไม่ได้มีใส่น้ำเหมือนต้มเนาะ นี่ค่ะ เกลือเราใส่ไปครึ่งช้อนชา เดี๋ยวเราก็จะมาคลุกให้มันเข้ากัน มณีกาญจน์ใช้ ไก่เหลืองเนาะมันจะเหนียวนิดนึง มณีกาญจน์ก็ต้องใช้เวลา ทำให้มัน เปื่อยนานหน่อย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ ใบมะกรูดกับ ตะไคร้ที่มณีกาญจน์ ทุบทุบทุบแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ ใส่ไปนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะมณีกาญจน์จะใส่น้ำ ใส่น้ำไปครึ่งถ้วย นี่ค่ะ ก็จะใส่ประมาณนี้เนาะแล้วมณีกาญจน์ก็จะเอาไปใส่หม้อที่มณีกาญจน์เตรียมไว้แล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวไปใส่หม้อก่อนค่ะ ค่ะมณีกาญจน์ก็เอาใส่หม้อนะคะ เราใช้ฟืน นี่ค่ะ ใส่หม้อเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำคลุกคลิก หม้อเรียบร้อยแล้วมณีกาญจน์ก็จะเอา น้ำใส่กระมังแล้วตั้ง ก็จะเป็นไก่ใต้น้ำเดี๋ยวเรามาดูตอนสุกกันเลยนะคะ ค่ะ ไก่ใต้น้ำของมณีกาญจน์ก็สุกแล้วนะคะมณีกาญจน์ก็จะใส่ ใบกะเพราไปเลยจ้า ชิมดูแล้ว พอดีเลยไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรเลย ใส่ใบกะเพราแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วมณีกาญจน์จะเอาใส่ถ้วยก่อนค่ะ ค่ะ ว้าว หอมฉุยเลยค่ะ ไก่ก็เปื่อยพอดีมณีกาญจน์เติมฟืนอยู่สองรอบนะคะ นี่ค่ะ แซ่บๆเลยจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวมณีกาญจน์ใส่ถ้วยก่อนค่ะ ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ ร้อนๆเลย นี่ค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย ไก่ใต้น้ำ ใส่พริกแกงแค่นั้น ใส่เครื่องปรุงตามใจชอบเลยค่ะ โอ้ ใบกะเพรายุบหมดเลย นี่ค่ะ ไก่ใต้น้ำค่ะ ไก่ใต้น้ำของมณีกาญจน์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ได้กินไก่ใต้น้ำแล้วค่ะ ว่าจะทำหลายวันแล้วไม่ได้ทำสักที พอดีเมื่อวานได้ไปซื้อไก่มาถุงนึงเนาะถุงละ100เป็นไก่เหลือง ถ้าธรรมดาปกติเขาจะเรียกว่าไก่เหนียวนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้มณีกาญจน์ก็พามาทำไก่ใต้น้ำใครจะทำตามมณีกาญจน์ก็ทำได้เลยนะคะ ตามที่มณีกาญจน์บอกในคลิปเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปของมณีกาญจน์นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามด้วย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย